ทุกคนสวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วง Fatty Workout ยาวันนี้เราจะมี Workout มีทริคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากทุกคนกันเป็นแบบไม่ยาก แล้วก็แบบไม่เสียเวลาเลย
เสียเวลา
ง่ายมาก ง่ายมากทุกคน ง่ายมาก ง่ายแบบ very good job เออเอ้ยมีคนแอบดูอะดู แบบวันนี้มีแฟนคงแฟนคลับหนึ่งคน หยอกหลอกหลอกหลอกอ่ะ กลับมาก็คือวันนี้เราจะมาทำท่าท่าหนึ่งคือหยดไปเจอมาแบบช่อง YouTube ที่เขาทำกันคือแบบมันเป็นเป็นท่าที่แบบง่ายมากอ่ะ คือแบบฝรั่งเขาก็ทำกันมีคนรีวิวตาม YouTube ต่างๆว่ามันได้ผลแบบ Amazing Thailand อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมียูทูบเบอร์ก็มีคนก็เอาไปทำด้วยก็แบบเฮ้ยมันได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องทำบ้างไหม ซึ่งท่านั้นก็เรียกว่า stomach vacuum เอ๊ะ vacuum เหรอ stomach vacuum อืม นี่เราไปฝึกพูดมาประมาณเป็นเดือนเลยนะทุกคนกว่าจะพูดคำนี้ได้ stomach vacuum นะ ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นท่าที่จะช่วยให้เรามีสัดส่วนที่มีหน้าท้องที่กระชับมากขึ้น แต่เน้นย้ำนะคะทุกคนมันไม่ใช่เป็นท่าที่จะช่วยให้ในการลดน้ำหนักนะคะทุกคน เป็นแค่ท่าที่จะทำให้มีหน้าท้องที่กระชับมากขึ้น สัดส่วนลดอ่ะทำให้ดูดีเวลาโพสท่าต่างๆนะคะทุกคน แต่ไม่ได้ช่วยในการลดน้ำหนักนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากมีสัดส่วนที่กระชับอยากลดน้ำหนักไปด้วย ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมอาหารนะคะ โดยเราจะทำ challenge ซึ่งเราตั้ง challenge ไว้ว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือการในในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราจะทำวันละ หนึ่ง นาทีเท่านั้น โดยเราจะแบ่งออกเป็น สาม เซตนะคะทุกคนเซตละ ยี่สิบ คือง่ายมาก เดี๋ยวเราไปไปวัดสัดส่วนกันก่อนไปวัดได้นะคะนี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันแล้วเรามาลองดูใน เจ็ด วันข้างหน้าว่าเอวเราจะลด หนึ่ง นิ้วไหม หนึ่งนิ้วอย่างที่เขาว่ามันจะจริงหรือเปล่า ทุกคนนะ challenge หนึ่งหนึ่งหนึ่งจัดไป เดี๋ยวเราก็จะมาพูดในส่วนขั้นตอนในการทำท่า stomach vacuum กันนะคะทุกคน เริ่มด้วยการที่เราจะฝึกในการหายใจให้ถูกต้องเข้าเข้าออกให้ถูกต้องก่อนนะคะทุกคน สองนะคะทุกคนเราก็จะหายใจเข้าโดยการเกร็งหน้าท้องเข้าไปให้สุดๆประเหมือนแบบ หน้าท้องข้างหน้าเราเหมือนแบบจะติดกับกระดูกสันหลังข้างหลังนะคะทุกคนโดยเราจะค่อยๆทำไปแรกๆมันก็อาจจะมีการปวดหลังขึ้นมาบ้างนะคะทุกคนแต่ขอให้ทุกคนลองไปฝึกลองไปทำตามมันดูวิธีนะคะทุกคนแค่เซตละยี่สิบวิเท่านั้น พยายามสู้ๆนะคะทุกคนพอเราหายใจเข้าปุ๊บเราก็เกร็งหน้าท้องแล้วก็ ให้เราก็เกร็งให้มันสุดๆให้หน้าท้องข้างหน้าของเราไป เหมือนแบบ ความรู้สึกเหมือนแบบ มันจะไปติดอยู่กับกระดูกสันหลังคือแบบ หนึ่งถึงยี่สิบ วิเท่านั้น พอเซตหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ พักพักแล้วก็เริ่มต่อเซตสองจนครบสามเซตสามเซตนะคะทุกคนแค่วันละหนึ่งนาทีเท่านั้นเจ็ดวัน แล้วก็มาดูกันว่าเอวเราจะลดไหมหนึ่งนิ้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ ทั้งหมดสามเซตกัน อีไปกันเนี่ยแอไปกันนะคะทุกคน ก็คือ ท่าแรก ไม่ใช่ท่าแรกนี่มีแค่ท่าเดียวเอ้ยคือ ตอนแรกคือเรามา เริ่มมาค่ะทุกคน นับหนึ่งถึงยี่สิบวิในใจนะคะทุกคน ทุกคนคะวันนี้ก็วันสุดท้ายในการทำ challenge ละแล้วเดี๋ยวพอเราทำทำเสร็จเซตสุดท้ายเราก็จะมาวัดรอบเอวว่าสิ่งที่เราทำ challenge ไปมันลดได้จริงไหมมันลดหนึ่งนิ้วได้จริงไหม หนึ่งนิ้วนะเฮ้ยหนึ่งนิ้ว ไปไปลุยกัน ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปวัดรอบเอวกันจากนี่นะคะใส่วัด จากวันแรกวันที่เราทำ challenge วันแรกคือเราเอวยี่สิบแปดครึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราต้องให้ได้อย่างน้อยยี่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะไม่ก็ยี่สิบเจ็ดนิ้วครึ่งยี่สิบเจ็ดครึ่งนิ้วเอ้ยอะไรเนี่ย จ้ะไปไปไปวัดไป เฮ้ย ทุกคนดูได้น่ะได้ สิบเจ็ดเลยนะไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดครึ่งนะ นี่ให้ดู โอ้ เออ อืม อืม ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันก็คือผลลัพธ์ที่เราในการทำ challenge หนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สรุปก็คือ เราลดได้หนึ่งนิ้วจริงๆ ค่ะ ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากทำตามอยากไปลองทำดูมันจริงหรือเปล่าหรือว่าเรา แกล้งทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนต้องไปลองดูว่ามันจะรู้ว่ามันคือเรื่องจริงว่าเราสามารถลดได้หนึ่งนิ้วจริงๆแต่ทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่าวิธีนี้ไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลด แต่ถ้าทุกคนอยากน้ำหนักลดหรือว่าสุขภาพแข็งแรงไปด้วยก็อย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปกับการทำ Stomach Vacuum นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ